เอาก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมานะ รีวิวด่านใหม่รีวิวปืนมังกรใหม่ที่เพิ่งมาในร้านค้าโอ้โหอยากได้ชิบหายไว้วอด ดูสิครับหลาดนี้ไอ้ปืนกระบอกนี้นะครับก็ เพิ่งเพิ่งมาจากเซิร์ฟจีนเป็นคิดคู่นะไอ้คิดคิดเออถูกละ ก็แรงพอสมควรนะ ก็นะมาดูกิจกรรมใหม่นะ แล้วก็หลัดนี้ โหดไปละ แล้วก็ ดันมาใหม่นะแผนที่ใหม่ แพ็กเกจใหม่แพ็กดราก้อนใหม่นะเพื่อเฮยปืนมังกรเมื่อกี้ ระบบใหม่ แล้วก็ เติม ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ได้โอ้โห ไอ้เหี้ยคุ้มอ่ะ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง นะได้กระบอกนี้ถาวร คิว เจ วาย แปดแปด นะ เป็นปืนกลหนักเบานะ ปืนกลนะ อะไรแปดๆนะให้ดูไม่กันไม่กันดูไม่ทัน นะครับ ก็ไอ้กระบอกนี้ โอ้คุ้ม <laughs> คุ้มชิบหายเออคุ้มชิบหายเลยนะ แต่เขาดีแล้วก็คือต้องมาซื้อในร้านค้าใช่ป่าวะ มันขายในร้านค้าไหม เดี๋ยวเขาดูหน่อยนะ อุ้ย โอ้แม่งตายโหขายด้วยนะครับก็ประมาณนี้เออเนี่ย ไม่ต้องมาเสียเวลาซื้อหกร้อยกว่าเพชรนะ โอ้ยเหี้ย แล้วก็ขอให้เพื่อนหาซื้อหลานให้นะนะครับ ไม่เป็นไม่มีปัญญาหานะก็นะเพชรไม่จำกัดก็จะเพชรคืนนะครับ นี่มาใหม่นะเอโลเอคิวโอ้ถามว่า ถือว่า เรื่องการอัปเดตนี่ก็ผ่านพอสมควรนะครับ ก็ผ่านเออผ่านแบบไม่ใช่แย่ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่แย่มากไม่ใช่อะไรมากแต่ก็ จะได้นะแต่ต้อง อัปเดตอะไรอีกนิดหน่อยนะ ผมว่านะ แต่เฮ้ยแบบ อยากได้นะ โอ้ โอ้ ไม่อะ <laughs> เรื่องมากโอเค เออนะ กดเลยวะ นะฮะอยากได้มากนะมอย เนี่ยอยากได้เออมันสวยมันสีแดงมันโอเค เขาเรื่องอะไรนะก็ เอ่อ โอเคโอ้โหแป๊บเดียวแม่งคน <laughs> โอ้โหเฮียแป๊บเดียวนี่คนมาเล่นกันแบบ โอ เอ็ม จี เลยนะ เอาชิบหายเล่นปืนผิด เออด่านนี้พอจะมีบั๊กอยู่มันก็ไม่เชิงกับบั๊กแต่ก็แบบเป็นที่แบบที่เราสามารถหนีภัยจากอีซอมบี้นี้ได้นะแล้วเล่นอะไรนะปัสแสงเลเซอร์อะไรล่ะ ครับ ก็จุดนี้นะต้องระวัง พอเซิร์ฟจีนก็เล่นมานะ ว่าเขาต้องไปโหลดแบบไปเอาด่านจากเซิร์ฟจีนแล้วเนาะเพราะเซิร์ฟจีนมีนานแล้วด่านเนี้ย เออนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้ยะ ยะ ยะลังกะ ยะลังกะ ยะยะเชียกูตกกูตกโอ้ยกูตกโอ้ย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  โอ้ไม่โทษนี่ แล้วด่านไหนก็ประประประมาณนี้เลยนะครับ เก็บก็บอกบักไป เป็นนิดหนึ่งนะเออไอ้ไอ้ควายกดตรงนี้ก็ได้ <laughs> ไอ้โง่แต่มันไม่ปลอดภัยว่าสามารถตีนี้ได้นะครับ เพราะผมแนะนำตัวนี้ดีกว่านะฮะ เอาฮีโร่นะตัวนี้ดีกว่านะ ว่าศัตรูจะซอมบี้อาจจะมาลำบากลำบาก ซอมบี้อาจจะมาลำบากนะครับก็ มันก็ไม่ปลอดภัยนะเออนะ เป็นหนึ่งนะ อืม ลิงแมวอ่ะ จริงไม่ชอบกันลิง แพงไปอะไรไหมมันถูกอ๊ะ สองร้อยสามร้อยบาทนี่ก็พอดีราคาไอ้ <laughs> เหี้ยมาตรงนี้ก็ได้เออแต่ละจุดนี้มันบั๊กง่ายจริงๆนะมาพักตรงนี้ก็ได้นะ เอ่อโอ้ my god <laughs> นี่นะครับนี่เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปังโอ้ยโอ้ย กูตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยไม่เกรงใจกูเลย โอ้มฆ่าก็ไม่หยุดเลยโอ้ อีบัคเคอร์นี่ แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นจุดที่ไม่ควรจะไปอยู่เลยนะ โอเค ก็จะเดินเดินรอบรอบรอบแมปกันนะครับจะมาดูกันว่าแมปจะเป็นเป็นไหนนะเป็นพื้นนะ ก็จะประมาณนี้นะส่วนของแมป ส่วนบอยเอ้ย ซุปเปอร์สายลับอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเชี่ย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  นะครับ ด่านนี้ก็จะมี โอ้โหน ไอ้เหี้ย นะเฮ้ยเหี้ย มึงเกรงใจกูด้วยมึงถามกูไหมว่ากูอยากโดนยิงไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงหยุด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  ผมมีเหตุผลนะครับพี่ ยิงผมน้ำแสงอะไรล่ะ เออไม่ไม่ดูไม่อ่านชื่อเลย ผมมีเหตุผล นะครับ เออ ผมจะไปเสยตูดมันฮะ อ่าฮะ ด่านนี้มันก็ ชนะนะเฮ้ยเนี่ยเสยตูดเสยตูดเสยตูดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกือบจะเสยตูดมันได้จะตุยตูดซะแล้ว <laughs> กูตีได้แล้วกูก็ตายเฮ้โคตรดีเลย อีแบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าคิดว่ากูไม่เห็นอย่าคิดว่ากูไม่เห็นเอ้ยเอ้ยยิงยิงผมเลยเออนั่นแหละมึงเอ้ยเสร็จนี้กูมีทางทางกูมีทางลัด กูมีทางลัดไอ้ควายกูมีทางลัดแล้วไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัส โอ้ยเป็นบ้าแล้ว แคบไม่ได้แดกกูเลย โอ้เป็นไงแต่เมื่อกูแดกสิกัน ไอ้ควาย ไอ้บ้า โอ้กูตีนะมึงอะ เฮ้ยครับเดี๋ยวโอ้โอ้ฮีโร่สองคนอุ้ยน่ากลัวอุ้ยอุ้ยน่ากลัวเธอเอ้ย เรากลัวเธอจังอะเอ้ยเธอเธอน่ากลัวเอ้ยกูไปเนี่ย เฮ้ยไม่กลัวหรอกเว้ย ลูกผู้ชายของจริงก็ไม่กลัว ต้องสู้เผชิญหน้ากับมันด้วยเออเออไอ้ชิบมูหู what the fuck ครับตัวนี้นะครับอืมเชียร์มวยนะครับเอาเอา เอาตัวนี้จกก็ คนนี้เผชิญหน้าต่อยกันนะครับอืมเอา มวยครับมวยไทยนะครับ ตอนนี้นะครับต่อยโดนเสยเข้าไปนะครับ ผมว่านะ รู้สึกเงาเงาไม่รู้ว่า ทำไมมันไม่มีเสียงเกมของเพลงวะ เสียงเพลงของเกมไหนไปใส่ อ่า เออคนนี้กูโยโยโย โอ้ยโยยนางสาว โอ้ทำไมเซ็กซี่จังโอ้โหโอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าดูครับปิด เฮ้กูตีแม่ง อึ้งนะกางเกงในสีดำนะไอ้น้องสาวคนนี้ เออเออมึงเสร็จกู ไอ้สวยน้องสาวในวงล้อเนี่ย เออนะสวยมาก <laughs> เผลอเห็นกางเกงในนะเออ ผมไม่ใช่โรคจิตนะท่านผู้ชม มันแค่เผลอเห็น เอ้ไม่ได้เด็กหรอก ไม่ได้เด็กหรอกไม่ได้เด็กหรอกไม่ได้เด็กไม่ได้เด็กเอ้ยเหี้ยกูหนีเลยโอ้โหโอ้ยโอ้ยเข้าแป๊บมึงนี่กลายร่างเลยนะมึงโอ้โหไม่ถามกูเลยโอ้ my god ไม่ถามเลยนะ โอ้เป็นครับ อือโอ้ชัดเจนเต็มหน้าเต็มตาโอ้กลัวเลยวะวะ โอ้จะเออตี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 โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ตี อร่อยโอ้อร่อยโอ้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 มีเหตุผลฆ่าตายไหมเนี่ยอืมอืมมึงเอ้ยมึงเอ้ยไม่ได้เด็กก็ได้ไม่ได้เด็กหรอก เหี้ยมึงคิวได้ไอ้เซ็ต เล่นสไนดีกว่า ท้าทายดิ เฮ้ยน้องสาว ปั๊มปั๊มกับพี่ไหมน้อง <laughs> ไอ้บ้า เฮ้ยน้องสาว ชื่ออะไรจ๊ะน้อง จีบได้ไหมครับ โอ้ my god น้องสาวเซ็กซี่จังเลย อืม โอ้โหหลอน หลอนช่างแบบ อืมกระโปรงมันจะสั้นไปไหนเนี่ย อีอีเด็ก เอ๊ะเอ๊ะอยู่ไหนครับคุณไปไหนครับ คุณน้องสาว What the fuck ดูตูดหล่อนสิ มัน อือหือหุ่นดีมาก เธอ เธอ โอ้เธอหุ่นเธอดีอย่างเงี้ย อืม ถ้าชีวิตจริงนี่กูจับเป็นเมียเลยเฮีย ไอ้เบ้ไม่ใช่อะไรครับ โอ้มันมันสวยจริงเอ้ยหลบไปเมียกู เฮ้ยที่รักตัวเอง โอ้ปากมันก็น่าอืมจูบปะเนี่ย ไอ้บ้า เอ้ยเอ้ย เธอจะไม่ช่วยอะไร เฮ้ย เธอไม่ช่วยอะไรเขาเลยนะ ช่วยมาป่วนเขานะ เฮ้ยมึงยุ่งกับเมียกู มึงออกไปไกลๆเลยไอ้ตัวเอง ตัวเอง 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 เธอ เธอเธอปิดตาข้างหนึ่งอะ รู้ไหมเราไม่ชอบเลยนะ เราเกลียดเธอ เธอปิดตาทำไมอะ เราไม่ชอบผู้หญิงตาบอด อู้เราเป็นฮีโร่ อู้เราเป็นฮีโร่เฉย อู้เราเป็นฮีโร่ อู้เราเป็นฮีโร่นะครับแคปรีวิวด่านใหม่มึงจะมากวนตีนเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ย เออเออก็ไปแล้วเออก็ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ได้แดกเพื่อนกูหรอกไอ้แซด ปั๊บอืมอืม ปั๊บอืมอืมอืมชัดเจนผมมีเหตุผลคิวตายอืม มามา มาปะทะบางจันมา บางจันกู้โลก บางจันกู้โลกมามึงหนีไม่ได้หรอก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 ไอ้เหี้ยเออ ฟับ เฮ้ยเฮ้ยน้องสาวเฮ้ยมึงอย่าฆ่ากูก่อนดิกูจะตายแล้วตีอีกหนึ่งทีกูตายอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งไอ้ชิบหายบ่อยๆเลยจีโอ้โหจบนะชีวิต แกสู้อะไรมันไม่ไหวหรอกอืมพูดเลย อืม โหดเลยเฮ้ยโหดเลย K U N G K U Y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  นะครับ เฮ้ยเพื่อนแกสู้ไม่ไหวหรอกอืมชัดเจนไว นะครับก็ประมาณนี้ไอ้ด่านมงด่านใหม่นะครับอือหือขี้เกียจตัดต่อ ขี้เกียจตัดต่อคลิปชิบหายเลย มีด่านใหม่มาด้วยมีอีกหนึ่งด่านนะครับไม่ทราบว่า เป็นโอ้ น้องสาว หล่อนนี่มันช่างสวยจริงๆอ่ะ คนนี้ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ไอ้คนนี้เฮ้ย นะฮะ ขี้เกียจตัดต่อ ผมมีความขี้เกียจตัดต่อมาก อืม อืม โอ้ยแรงก็โหดอ่ะ ปืนหลักของเขาก็คือกระบอกนี้ มันจะขอไม่ยุ่งเรื่องการอัปเกรดนะฮะแต่ มันน่าอัปเกรดจะไปเออหาชิ้นส่วนก็ว่าตำนาน เออ ดูด่านใหม่หนึ่งหนึ่งด่านที่มันเพิ่มมานะฮะ เนี่ย ไม่ใช่ ตอนนี้ครับนี่ด่านหมวกวางระเบิดนะว่าเคยด่านใหม่นะ โอ้เดี๋ยวค่อยรีวิวคลิปอื่นนะ เออง่วงนอนแล้วอืมชัดเจน เจอกันคลิปหน้า เออ เออใช่โอ้ ใช่แล้วใช่แล้วเอ้ยมันจะหนีไปไหนเนี่ย โอ้ยหนีไปไหนวะ อียะ โอ้กลางหัวแคนดิหัวแคนกูเบลสิบ